ต้องเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่โอนกับกะหน้าซอยกันเฮ็ดพี่น้องแซ่บแซ่บมาจ้าบัดนี้มากินข้าวเที่ยงนำกัน โอเค มาจ้าทุกคนบัดนี้
อ่ะสบายดีพี่น้อง
กินอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย
อืม
กินเบิดมือไหม
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมดมือบ่มื้อนี้ค่อยหากะรอบเดียวได้กิน
แบบสิมานั่งแนมตะหนากันนะกันบ่ได้ต้องหาแนวกินแนวหยังเนาะพี่น้อง
กบนาเนาะกบมันได้ยามกบนา
เป็นอะไรตำมะหุงข่อย
ครับ
แซ่บบ่
อืม
พอลุกปากพุ่ง
อืมก็แม่โดนครับ
จนซ้ำในข้างใน
ว่าเป็นทุบเอามันบอก
เป็นแบบ
แห้งขนาดไหนเราเราก็แห้งนะคอยระวังระวังเวลา
ถือดังแม่จนจากเบี้ยว
เราให้นะ ไปผู้จักก็ได้แบบ เราต้องทุบหัวใส่เมื่อคืนนี่ก็ทำเห็ดรอบหนึ่งตำหงเนาะ
กินได้ตลอดตำหุง
บ่ได้เบื่อเลยกินตำหุงนี่พี่น้องเลยขาดบ่ได้แล้วแหละ
อืมแซ่บจ้ะเปิ้นมาไหมที่รักเจ้านะ
เออแล้วจะเป็นนะมันจะมันโทษเราโดนนะมันเรานอนนะบ่อยากกินบ่เขานะเราหมักถึง
คือเป็นละอ่อนเนาะนอนบ่อืมมาปิดเน็ตบ่ค่อยปิดเน็ตเนาะตัวปอนมากินกำกำอยู่เนาะ
อืมโอ้มากินน้ำกันมันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดได้บ่มากินนะ
อืม
ของแซ่บมีน้อยได้มีหยังก็กินน้ำกันสองคาเฮือนพี่น้องเอ้ย
มันบอกกันย่างเลย
บ่ได้คิดทีกันดอก
อืม
แนวกินน่ะเฮ็ดสู่กินรส
มันยังก็กินแล้ว
เอาล่ะคือบ่เปิดกล้องเลยมาดิ
เบิดแล้วก็อย่า
มาแม่แล้วแล้วได้เลย
มาแม่มาแม่มาแม่
อืม
เอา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 กับเบิดแล้วเนาะ
เอาเอาสิลูกแล้ว
อืม
อืมลูกชายข่อย
เอาไว้แต่เมฆนะ
ลุงเอ้ยลุง กินลูกกบทอดนี่ลูก
นั่งลุงเลยเนาะเด็กน้อยสมัยนี้บ่มักกินกบนะ
เบิ่งนี่เบิ่ง
เนาะ
อืม
อืมเราก็กินเขายื่นสัก
ลุงกบทอดกินมาลูก
นั่งลุงได้กินบ่ขาต้ม
ลุงเอ้ย
บ่บ่นะ
อยากขนมปัง
อืม
อืมนางงัดออกมาให้เราซื้อให้เนี่ย
เลยกว่าจะออกมา อยู่ซะเซเว่นบ่
เขาจีบปะเต้นะห้างแถวทางไปคุณไก่ค่ะ
อ๋ออยู่ในคิวรถนะ
อืม
แซ่บอยู่บ่
แทบอยู่ก้อนเช้าพันนะเราซื้อให้ในสองก้อน เอ้ยก้อนหนึ่งน้องก้อนหนึ่ง
มันยังเห็ดแขวแล้วอยู่ มาเลยผม
อืม
เราเห็ดแขวเราแล้วก่อน
ทันเบิดตกเลยเนาะสามโมงสี่โมงเบิดแล้วถึงห้าโมง
บ่ได้ขายดีปานนั้นบ่
อืม
สามโมงแล้ว
เมื่อวานยังเกือบไปบ่ทัน
ขายฮอดค่ำบ่แม่นบ่
แล้วข้าวหันหาหกโมงอะประมาณเนี้ย
อืม เคยเห็นเราขายฮอด
หักแล้วแต่มื้อหั่นบางมื้อก็เบิดไวพอดีเหลือสามก่อนสุดท้ายออกไปวันจ้ะ
ค่ำอืม ของคนเวียดบ่เวียดหนึ่งว่าหยังคนจีนบ่เขามักค้าขายนะเวียดจีน
อืมเขาดุ
เขาดุอือ
อยากได้มาเป็นผัวเลยเนาะ
ตลาดมันจีนค่ะ
คนจีนคนเวียดนะเขาดุ
ดุเขาสู่งานขนาดไหน
หัวเขาก็ไวอีกพาหาเงินหาคำเนาะ
อืมเป็นบอกประเทศเขาเนาะเจริญเจริญเลยประเทศจีนนะ
เขาตื่นตื่นเนี่ยยังบ่ได้แจ้ง คนลาวห้ามตื่นสวย
บางคนก็ลูกเศร้าอยู่ผู้เฒ่าผู้แก่
บางคนหาเงินจนบ่ดูแลตัวเอง
อืม
เนาะ
อืม
เป็นบ่เวียดชื่อเล็กฮะ
อ้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
เราห่อวัดหนาละเวียดชื่อเล็กฮะเราห่อใส่ถุงมือถุงจีน
บ่มีสังคมบ่มีกินดื่ม
อืม
แม่นได้เขาบอกปล่อยตัวเอ้ย
อืม
อืม
บ่มีสังคมเลยนะว่าสิใช่บ่มีสังสรรค์
เจ้าที่เจ้าทางข่อยตื่นจะมาแล้วอยากกิน
อืมทำบ่ได้บ่
มาอีกแล้วบ่วะมาเล่นซื่อๆมันมาอยู่ดอก
อ๋อสมโนครัวเราก็ยังอยู่นี่
อยู่นี่นะยังเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่
ยังบ่ได้แล่นออก เนาะยังเป็นหัวหน้าครอบครัว
ตอนป้ากันใหม่ๆเลยออกเด้อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ยังห้าอยู่ว่าชื่อซะ
ยาก็อยากยาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ความร้อนของคนเป็นนั่นน่ะ อารมณ์ร้อนเนาะพี่น้องหอมกระเทียมเนาะ
แซ่บเนาะ
อืมคันย่างบ่แซ่บย่างทอดก็แซ่บน้ำมันเอาไว้ใส่คือเก่าได้บ่ได้เสียหาย สันหลังมันก็แซ่บไปกู
อืม
สันหลังมันออก
อิ่มไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็น
อืมฮอตแรงเลย
อืมแรงเลย
สามโมงเหรอไอ้วันเราก็สิบ่อยาก
กินผู้เดียวกับอันเนี้ยและอาหารนะพี่น้องเอ้ย
เรียกวานเลยกินยังผู้เดียว
กินตามผู้เดียวเขาบอกว่ากินผลจิโร่เห็นมาเต็มถ้วยคือเรา
แม่นนางนัดมาบ่น่ะ
อืมแม่นบ่
แม่นบ่
อืม
เราเล่นน้ำน้ำหวานน้ำหวานเลี้ยงลูกคนเดียว
ผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
ลูกชาย
อืม
คือแม่
น้องอารันชื่อคือแม่เนาะ
คือแม่แห้งเลย
อนันต์
อารันอืม
ผิวพรรณเนาะ
อืม
ค่อยได้พอเนี่ยผิวค่ะเนาะ
อืมผัวเราก็โอเคอยู่หน้าตาอืมเรือนหลังน่ะ
คือเราเข้มแห้งเนาะเข้มกว่าซุมเจ้าเลย
เข้มเลยละลายฮะแต่คือแขกแล้วแหละ มันไปทางแขกแล้วเนาะผิวเข้าหน้าตา
เพราะว่าลูกนี่ คือไผก็แสดง
มันคือบ่คือกันเนาะ
แสดงว่าภายตรงขามนั่นน่ะ
หลากหลาย
หักผัวแห้ง
นั่นบ่
พระเจ้าเว้าเอาจักแม่นบ่แม่น
แต่พวกเจ้าด้วยจ้ะก็เมฆคือไปคือพ่อ
คือพอมัน
อืม
พอกระหักมันแห้ง
อืม
แล้วพอก็เสียใจแห้ง
อืม
อืมมันก็เลยหักมัน
นางนัดคือไปมัน
อืม
คือพ่ออีกมันว่า
อืมคือพ่อ
ก็ได้คอยร่างแห้งอีก
เจ้าก็หักแห้ง
คือพ่อคือแม่นั่น
ลูกเนาะ
หักแห้งเพราะมันอันนั้นมาแล้วเขาก็เจ็บแห้ง
เช้าละที่เดียวเนี่ย
เฮ็ดที่ดีดูเฮ็ดดีเฮ็ดจำได้กะ แบบบ่เห็นคุณค่าของลูกของเมีย
ส่วนลายมาทางฝ่ายแม่พี่น้องนัดสังเกตไหมน้ำหนอกน้ำหวานน้องปิ่น
ทางข่อยบ่ อืม
จะออกมาทางคุณเจ้า
นังนัก
อืม
คือทั้งพ่อทั้งแม่ต่างคนต่างหัก
บักเตอร์ บักเตอร์พัดบ่ออกเลย
ต่างคนต่างหักกันนั่นใช่
เตอร์พัด
ทางพ่ออืมแม่นบ่
นางนัดน่ะคือทั้งพ่อทั้งแม่
นี่มาละอืม
โอ้จงให้เราเนี่ย
มันมากินได้บัด
จงให้เราเนี่ย
อืมหมดดอก
มีแต่หัวเด้อจงขาแล้วเขาก็เอาหมดแล้ว
จำหนึ่ง เอาโอเคเนาะพี่น้อง ลาหลายคลิปนี่พอกันคลิปใหม่จ้า
บายเนาะ.